เราเดินถ้าเราจะเดินบนนี้ได้
มันเดินบนปูน
บนปูน
ครับ
หรือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
อ๋อถ้าเดินจงกรมนี่จะเดินจากดินใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ว่าใครจะมาได้
ถ้าเดินบนดิน
ก็รู้ไงช่องนะถ้าเดินจงกรมเนี่ยเดินกลับไปกลับมากลับไปกลับมาไปที่เดินภาวนาเพราะปกติถ้าไม่ใช่วัดในนี้เราจะไม่ได้เห็นเลยเขาจะอยู่หลังวัดแบบไกลมากไปเลย เนี่ยเรามาในสถานที่อย่างนี้ได้เห็นหลายๆอย่างมาเรียนรู้ เราได้มาทัศนศึกษาเรียนรู้เนี่ยมาทำกันที่ตรงนี้เป็นพระแล้วถ้าเอาวันหลังมาอีกนะเนี่ยต้นไม้ เอาผ้าแดงมาผูกเห็นไหม เจ้าที่เขาแรงนะ ผูกทำไมผูกเพื่อการให้เกียรติ ให้เขาอยู่นี่นานๆนะขอพรเขาด้วย โอ้ที่เทวดาอยู่นี่เขามีศักดิ์เขาใหญ่นะไม่ใช่เล็กๆนะ ศักดิ์เขาใหญ่
เข้าใจผิด
มีหนึ่งต้นแล้วก็ต้นโพเมื่อกี้ด้วยผ้าเหลืองด้วยเมื่อกี้ถ้ามาอีก
แต่ว่าเขาไปนี่
มีแต่ผ้าห่มพระพุทธมา
ให้ดูไว้เนี่ยแล้วดูความร่มเย็นเห็นไหม
วาง
สามารถเดินจงกรมได้ทั้งกลางวันและกลางคืน
เนี่ย
กลางวันก็เดินได้สำหรับคนเยอะ พระจะเดิน
จะมองเห็น
โดยสัญชาตญาณ แล้วพระเราเนี่ย
บ้านหลังใหม่อย่าไปติดอันลอยนะ
บางองค์ที่เขาเดินปุ๊บสักพักหนึ่งเขาปรับไปตามเราเขามีการ
หักง่ายนะ
เขาเดินด้วยสบาย
ง่าย ไปนู่นมัน
อาจารย์เคยเจอพระรุ่นน้ององค์หนึ่ง
ขโมยมันโยกออกไป
วัดนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้าน2 กิโลแล้วเขาเป็นพระที่ดี เขาเดินโดยไม่ต้องใช้ไฟฉาย
ประตูลง
โอ้
ถ้าเกิดเป็น
เขาไม่เรียนสูงนะเรียนพระธรรมดีแล้วก็ปฏิบัติดีมาก เขาเดินกลับ หมู่บ้านไปวัดเลย เขาเดินคืนเนี่ย
บ้านนะฮะ ถ้าคน
ไม่เห็นแสง
ไม่สังเกตจะไม่เห็นประตู
อาจารย์
ไม่มีไฟฉาย
นู้นอยู่เนี่ยแล้ว
งานไม่น่าเชื่อเทียบอ่ะ
ถ้าเดินโดยไม่หลง
เดินไปอ้าวหายเมื่อไหร่ยิง
มันเห็นอีกตัวหนึ่งว่ามีเด็กเดินตามอ่ะ
เดินได้
จริงไหม
พอเปิดประตูก็เปิดไปไม่ได้มันมองข้างบนมัน
ในเรื่องนี้บอกเลย ถ้าไม่เห็นก็ตัวเอง
ตาแห่ง
แต่
ไม่รู้หรอก
ปัญญาใช่ไหมคะพระอาจารย์
มืดๆนี่แหละฮะ
ตาแห่งปัญญาค่ะหนูเคยสังเกต
เป็นทางทิพย์เลย
อืม
ซึ่งลักษณะคล้ายๆพวกนี้คำว่าตอนที่พวกนี้จะคล้ายๆกับเป็นไนท์อายของอเมริกันนะ ที่มันเห็นในคืนเนี่ยแต่เวลาเขาเห็นก็เห็นชัดเลย
แต่ก็คือ
ใช่แต่ว่าของพวกนี้มัน เวลาถ้าไม่ปฏิบัติมันก็หายไปนะมันก็จะมืดไป พระสมัยก่อนอย่างหลวงปู่ชอบอานาสโม ตอนท่านเดินธุดงค์ท่านจะเดินธุดงค์กลางคืนกลางวันท่านจะนอนเพราะมันร้อน เดินคืนไม่มีหลงและสบายตัวด้วยเย็น เดินคืนแต่บอกใครไม่ได้เรื่องอาจจะตายด้วยเฉพาะตัว เขาอยู่ได้ เขาปรับตัวได้ปุ๊บเขาอยู่ได้แต่
อาจารย์มีผ้าห่มพระพุทธ
ตรงนี้เย็นจริง
ก็ห่มต้นโพเมื่อกี้
ตรงนี้เย็น
อ๋อโคเมื่อกี้เหรอ
ก่อนกลับเนี่ยเอาผ้าไปห่มต้นโพมาพุทธเดี๋ยวก่อนเราทำพวกนี้ก่อนน้องแบมพูดยัง
แต่ แต่
เดี๋ยวก่อนให้
ยาวสุดยาวก็
ขอบคุณ